สวัสดีค่ะแม่
จ้า
แม่อยู่บ้านใดแม่
อยู่บ้านถาวรหมู่8
อืม แม่ไอ้กินพอลีน่า มาโดนปานใดล่ะแม่
เอามันซื้อพอดีนะ
จ้า
<laughs> มันก็ ข่อยบ่ได้กินดอกผัวข่อยกินเบิด 4 ขวดอยู่
เออเออ อืม
ก่อนตะกี้เราก็เป็นไขมัน อุดตัน
อืม
ความดัน ความเสี่ยงเบาหวาน
อืม
ปวดขา อันสั่งผู้ขายปานใดก็ต้องได้ซื้อ ก็ยังว่าก็เว้าให้กัน <laughs> นี่ กินข้าวอยู่ขวดนึงนี่เดี๋ยวคุณเจแล้วกินอีกอยู่
จ้า เอาตัวใดแม่นี่ตัวใดตัวนี้แม่นบ่แม่
นี่แหละตัวนี้แหละนี่
จ้า เป็นจั่งใด
เรากินถือกผมเราโลน
อืม
เป็นเชื้อราเป็นวงเป็นวง มันก็เกิด
อืม
เอาก็ยังว่าดียาเขาดีอยู่
อืม
สำหรับผู้กินได้นี่แต่ผู้อื่นเนี่ยบ่ฮู้ว่าเขาจะถือหรือบ่ถือแต่ว่าผัวข่อยกินถือ
อืม อืม
ข่อยถึงได้ซื้อ
แล้วเป็นโรคอิหยังแหน่ล่ะแม่
ทั้งไขมัน
อืม
ทั้งความเสี่ยงเบาหวานทั้งความดัน
อืม อืม
ทั้งเป็นสินขอด
อืม
ทั้งเป็นเชื้อราอยู่หัว
อืม
กินเบิดขวดหนึ่ง ผมปง
อืม
ไปหาหมอความดันบ่มีไขมันก็ปกติ ความเบาหวานก็บ่มี หมอว่าไปกินยาอะไรมาว่าท่านว่า
<chuckles>
ข่อย ก็บ่ว่าบ่กินยาหยังแล้ว ก็แล้วเลย
อืม
อันนี้ที่สั่งไปให้เขานี่เขาซื้อ
เดี๋ยวนี้พ่อเลาเป็นจั่งใดพ่อเลาเป็นจั่งใด
ปกติ
ปกติแล้วแม่นบ่เออก็บอกพี่น้องเพิ่นแหน่ทางบ้านเผื่อเพิ่นฟังก็บอกเพิ่นแหน่
เอ ออันนี้อยู่มันดีอยู่ผู้ใดเป็นโรคคือข่อยเว้าให้ฟังนี่ก็กินโลด
อืม
แล้วมันก็บ่แพงเกินไปแล้วมันก็กินได้โดน
อืม
กินเหล้ากินยาก็กินได้
อืมอืม
บ่แม่นว่า กินยานี่บ่ให้เศร้ากินเหล้าบ่แม่นเด้
อืม
กินได้อยู่
อืม
แต่พอดีผัวข่อยพันบ่กินเหล้าเพิ่นก็เลยนี่ล่ะนี่ตัวนี้ล่ะนี่
อืมอืมเออสุดยอดเนาะแม่เนาะ
สุดยอดเลย
จ้ะ อ่า
มันดีตัว
เออ
พ่อกินอยู่
อืม
ผู้ใดเป็นโรคคือข่อยว่านี่กินโลด
อืม
แต่ว่าข่อยบ่เป็น
อืม
ผัวข่อยเป็น
อืมอืม อ่ะก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆเนาะแม่เนาะ
จ้า ขอบคุณผู้เพิ่นเฮ็ดยามาให้กินให้เศร้า
<chuckles> จ้าดีค่ะ